ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะ ที่มาให้กำลังใจพ่อใหญ่สีฝรั่งเศส พู้นแหละ พู้นแหละ ใช้คำว่าพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่สีก็สิมาบอกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ในการทำยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สีก็ได้เฮ็ดยูทูบมาประมาณ 8 เดือนครับ เดือนแรกๆ ก็พ่อใหญ่สีช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่สีก็เฮ็ดไป มีงานทำเนาะครับเนาะ งานก็บ่ได้เปิด ร้านอาหารเขาปิดเบิดแล้วครับเนาะ ก็เลยเฮ็ดว่า เอ๊ะ คิดดีๆ ความยูทูบ เฮ็ดยูทูบเบอร์ซะบ่ ว่าซั่นเด้ เทื่อแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดในใจว่า สิเฮ็ดบ่น้อน้อง ยายสิริพร ชัยภูมินะครับเนาะ น้องฮักพ่อใหญ่สีนะครับเนาะ ก็บอกว่า อ้าย บ่มีหยังเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดยูทูบเล่นไปเนาะ หาได้บ่ได้ก็แล้วไป เฮ็ดเล่นไป ซั่นว่าซั่นน้อง พ่อใหญ่สีเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ยูทูบ ก็ไปเปะสะปะไปนะครับเนาะ ช่วงเดือนแรก เดือนแรกๆ นะครับเนาะ เฮ็ดเล่นไป ลงคลิปก็บ่เป็นเด้พี่น้อง เฮ็ดไป บ่แล้วไปแท้ ก่อนที่ลงคลิปก็ต้องโทรถามน้องคือเก่าเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด โหลดจั่งใด มาจั่งใด ว่าซั่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดไป ศึกษากันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เฮ็ดมา จนฮอดปัจจุบันนี้นะครับเนาะ จนฮอดผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับเนาะ 1,000 คน แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับเนาะ ผ่านเกณฑ์ของยูทูบเบอร์เพิ่นนะครับเนาะ ท่านยูทูบเพิ่นก็บอกว่า ถ้าได้รับอิหยังแล้วก็สู้ต่อไป สมัครเข้าไปต่อไปนะครับเนาะ ก็พ่อใหญ่สีก็เฮ็ดมาประมาณ 8 เดือนนะครับเนาะ เฮ็ดยูทูบเบอร์มาแล้วครับเนาะ ก็ได้เฮ็ดหยังบ่เป็นพี่น้อง มีแต่ปรึกษาโทรหาพี่น้อง หาพี่น้องคือเก่า เฮ็ดหยังก็บ่เป็น โหลดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด <laughs> แนวเฮาบ่รู้รู้จัก แนวเฮาบ่รู้เฮาก็บ่รู้นะครับเนาะ แปลว่าบ่รู้ก็บ่รู้คือเก่าครับ เฮ็ดไปนะครับ มาเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่า 8 เดือนเต็มๆ ครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเนาะ พ่อใหญ่สีเฮ็ดมาได้ 8 เดือนเต็มๆ นะครับเนาะ เฮ็ดยูทูบเบอร์นะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเนาะ จนกว่า ทั้งผู้ติดตาม ทั้งกิโลนะครับเนาะ ก็มาจากพี่น้องที่ช่วยเหลือกันมานะครับเนาะ จนกว่าถึงวันนี้ได้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกพี่น้อง ขอคำว่าขอบคุณมากๆ ครับผม นี่ครับ พ่อใหญ่สีก็มาบรรยายขึ้นไลฟ์สดแล้วครับเนาะ ธรรมดา ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ส่วนสิเป็นยูทูบเบอร์ได้เนาะครับเนาะ ลำบากพี่น้องเอ้ย สู้ๆ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ก็สู้ไปด้วยกันนะครับเนาะ จนกว่าจะถึงวันนั้น วันที่เรารอคอย พ่อใหญ่สีก็หลังจากผ่านเกณฑ์มาแล้วนะครับเนาะ ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ขึ้นอิหยังมาก็ประมาณ 2 เดือนกว่าเลยพี่น้อง พ่อใหญ่สีบ่ขึ้นไลฟ์บ่ขึ้นหยังนะครับเนาะ ก็เฮ็ดคลิปไปธรรมดา ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องคือเก่า ให้น้อยให้หลายก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะ กำลังใจจากทุกท่านทุกสายธารน้ำใจนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ่อใหญ่สีก็เฮ็ดยูทูบมาได้ 8 เดือนเต็มเลยครับเนาะ นี่ครับ 8 เดือนเต็มๆ พ่อใหญ่สีก็ได้รับข่าวดีจากท่านยูทูบนะครับเนาะว่า คุณผ่านเกณฑ์แล้ว แล้วทางยูทูบเบอร์จะส่งพินไปให้คุณ ว่าซั่น เพิ่นว่านะครับเนาะ ก็แต่วันที่ 16 สิงหาเนาะครับเนาะ วันที่ 16 สิงหา ครั้งแรกนะครับเนาะ ครั้งแรกพ่อใหญ่สีก็สะเพร่าเองเนาะครับเนาะ กรอกที่อยู่ผิดเด้อครับเด้อ ก็เลยบ่ได้รับพินง่ายเนาะครับ ช่วงเดือนแรกเนาะครับเนาะ ก็ขอไปครั้งที่สอง ภายใน 3 มื้อเพิ่นก็ส่งคืนมาให้เฮาเด้อครับเด้อ พินครับนะ พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสก็ได้รับ นี่ครับ ยูทูบเบอร์ป้ายแดงแล้วครับเนาะ พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสก็ประสบความสำเร็จทำยูทูบเบอร์นะครับเด้อ นี่ครับ ให้เห็นพี่น้อง ให้เห็นจะๆ เลยครับ Google AdSense นะครับเนาะ ท่านเพิ่นก็ส่งมาให้เฮาเรียบร้อย ถึงมื้อนี้ครับ วันจันทร์ที่ นี่ครับ ไปเปิดซองจดหมายมาให้นอนแองแมงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยครับนะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่สีตลอดมานะครับนะ จนกว่าได้รับพินนะครับเนาะ พินและ Google AdSense ได้รับเรียบร้อยนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับ เราสู้กันมากี่เดือนกี่ปีนะครับเนาะ กว่าจะได้รับใบประกาศ ไปรษณียบัตรนะครับเนาะ หรือเราไปทำงาน หรือเราไปเรียนหนังสือนะครับ ต้องมีใบประกาศรับรองนะครับเนาะ นี่พ่อใหญ่สีก็เรียนจบแล้วครับเนาะ จนได้รับใบปริญญาหรือใบประกาศนะครับเนาะ นี่ครับ ดีใจนำพ่อใหญ่สีนะครับเด้อ ตบมือให้พ่อใหญ่สีด้วยเด้อครับเด้อ ทุกท่าน ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่สีก็ใช้เวลา 8 เดือนครับ ได้ถือแล้วครับ ได้เรียบร้อยครับ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ใช้เวลา 8 เดือนนะครับเนาะ ได้รับจดหมายหรือพินนะครับเนาะ หรือว่าแขนพินนะครับเนาะ เรียบร้อย มาถึงมือพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ครับ ดูกันจะๆ นะครับนะ พี่น้องเอ้ย Google AdSense นะครับเนาะ เพิ่นก็ส่งให้เฮาเรียบร้อย เฮาก็เป็นยูทูบป้ายแดงโดยสมบูรณ์ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่สีฝรั่งเศส ดีใจมากๆ ครับ ปลื้มตันใจเลยครับ จนน้ำตาจะไหลเนาะครับเนาะ เพราะเราฝ่าฟันอุปสรรค ขวากหนาม หรือผู้ติดตามหรือทุกกำลังใจหรือพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับเนาะ จนกว่าจะถึงวันนี้ได้ พ่อใหญ่สีใช้เวลา นะครับเนาะ ใช้เวลา 8 เดือนครับ 8 เดือนจึงได้รับ Google AdSense จากพี่ YouTube เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ เราก็ผ่านมานานประมาณ พ่อใหญ่สีทำ YouTube มานะครับ 8 เดือน 4 เดือนพ่อใหญ่สีก็ผ่านนะครับเนาะ 4 เดือน ทั้งผู้ติดตามทั้งกิโลนะครับเนาะ ก็ผ่าน ก็รออีกประมาณ 1 เดือน 1 เดือนพ่อใหญ่สีกรอกที่อยู่ผิดพี่น้อง ภายใน <laughs> 1 เดือนพ่อใหญ่สีกรอกที่อยู่ผิดนะครับเนาะ ขอโทษขออภัย เป็นความสะเพร่าของพ่อใหญ่สีนะครับเนาะ ไม่ได้เช็คว่าเราเอนเตอร์ไปแล้ว ที่อยู่เราเปลี่ยน พอมาเช็คอีกดูทีหลังนะครับเนาะ ที่อยู่เปลี่ยน ก็ขอไปอีกครั้งที่สองนะครับเนาะ ประมาณ 3 วันครับ ขอไปวันอาทิตย์ที่แล้วนะพี่น้อง ท่านก็ส่งมาถึงวันจันทร์นี้ครับเนาะ ถึงแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดง เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเนาะ นี่ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเด้อ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณสายทานทุกน้ำใจนะครับเนาะ ที่แวะเข้ามาให้พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่สีฝรั่งเศส เป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมต่อไปนะครับนะ ขอคำว่าสวัสดีทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ที่พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม ขอคำว่าสวัสดี เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ นี่ครับ ได้รับแล้ว <laughs> เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงแล้วพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอคำว่าสวัสดีงามๆ นะครับเนาะ ขอคำว่าเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย พี่น้องจ๋าทุกท่านครับผม